เอาไปมา กูสร้างหลัก
ฐานไปเพื่อที่จะกู้เงิน แค่วงเล็บบัญชีลูกหนี้แค่นั้นที่กูจะไปค้ำกู
คุย มึงจำไว้ จะมาบอกว่าบุญคุณเหรอ ฮะ ไหนบักไหนอยู่ห้องนั้นมึงทำไมไม่มึงทำไมย้ายออก มึงทำไมย้ายออกพูดออกมานะไอ้คู่เขยมึงทำไมย้ายออก ฮะ ทำไมย้ายออก พูดออกมา แล้วห้องนั้นมึงทำไมย้ายออกอำพลฟังก่อนพูดออกมา แล้วห้องนั้นบอกบอลมึงทำไมย้ายออกพูดออกมา ต่อไปบอกมึงบุญเรืองโพธิรัตน์มึงทำไมย้ายออกพูดออกมา พูดออกมาให้หมด พูดออกมา พูดออกมาพูดออกมาให้หมด วันนี้ พูดออกมาให้หมดย้ายออกเพราะอะไร record ไว้หมดใช่ไหม แล้วมึงจดบันทึกตัวเองไว้ไหม
เริ่มจะมั่วกันเกินไปไง
มึงจำหน้ากูไว้
เอากัญชาเข้ามาเสพ ยาบ้ายังไม่เท่าไหร่เข้าใจหรือเปล่า อย่างมากก็ก็ก็แค่ก็แค่โดนปรับ แล้วเสือกเอาเด็กน้อยเข้ามาเสพด้วย มึงจำหน้ากูไว้ไอ้ควาย มึงให้เกียรติกูไหมฮะ มึงให้เกียรติกูไหม ดีแล้วไม่ตายนะไอ้ห่า มึงจำหน้ากูไว้
มึงอย่ากับกูนะ แค่นั้นยังน้อยไปนะมึง แต่ละคนนะ